แรงงานไทยกว่า 100,000 คน จากอุตสาหกรรมยานยนต์เสี่ยงตกงาน EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ ซึ่งได้เผยถึงข้อมูลการประเมินของกรุงไทยคอมพาสจากการรวบรวมข้อมูลของสถาบันยานยนต์ BOI จากตัวเลขยอดผลิตรถยนต์ในประเทศไทยปี 2568 และคาดการณ์ปี 2569 ว่าจะอยู่ที่ 1.47 ถึง 1.53 ล้านคันต่อปี ลดลงถึง 15% ทำให้แรงงานในประเทศไทยกว่า 110,000 คน ในอุตสาหกรรมยานยนต์อาจจะมีความเสี่ยงต้องย้ายไปทำงานในอุตสาหกรรมอื่น คิดเป็น 16.3% ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย หากมียอดผลิตรถยนต์อยู่ระดับต่ำต่อเนื่อง และผู้ผลิตชิ้นส่วนก็ไม่สามารถปรับตัวให้สอดรับกับกระแสของยานยนต์พลังงานใหม่หรือ NEV ซึ่งอุตสาหกรรมยานยนต์มีมูลค่าตลาดสูงถึง 2.1 ล้านล้านบาท คิดเป็น 11% ของ GDP ประเทศ แบ่งเป็นผู้ประกอบการกว่า 2,400 บริษัท มีการจ้างงานถึง 690,000 คน โดยแบ่งเป็นการจ้างงานสำหรับกลุ่มธุรกิจผู้ประกอบยานยนต์ถึง 100,000 คน ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ 590,000 คน ซึ่งสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่สำคัญต่อประเทศ และสำหรับประเทศไทยก่อนหน้านี้นะครับ อุตสาหกรรมที่สุ่มเสี่ยงและไปก่อนนั่นก็คืออุตสาหกรรมการเมนต์หรืออุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มในประเทศไทย ซึ่งผู้ประกอบการนะครับก็มีทั้งรายใหญ่และ SME เนื่องจากประสบปัญหาหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการแข่งขันที่ลดลง จากการไม่มีสิทธิพิเศษด้านการค้าในการส่งออกไปยังตลาดสำคัญ รวมถึงค่าแรงที่สูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาค และข้อจำกัดในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เพราะผู้ประกอบการเป็น SME และรายย่อยมากกว่ารายใหญ่ และสำหรับทางออกของแรงงานในอุตสาหกรรมยานยนต์หนึ่งสิ่งที่จำเป็นนะครับ นั่นก็คือการปรับ skill หรือการ reskill ซึ่งหากแรงงานอยู่ในกลุ่มผู้ผลิตรายใหญ่ น่าจะไม่มีความเป็นห่วงมาก เนื่องจากมีการฝึกอบรมและพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่แล้ว แต่สำหรับลูกจ้างหรือว่าแรงงานใน SME อาจจะเป็นกลุ่มที่ขาดโอกาสในการพัฒนาทักษะและการ reskill ใหม่ๆ ในอนาคต ซึ่งภาคธุรกิจนะครับก็เริ่มปรับตัวและปรับขนาดเพื่อลดต้นทุน รวมถึงการปรับรูปแบบการผลิตใหม่ๆ นำระบบ automation มาใช้มากขึ้น ซึ่งก็ยังส่งผลให้แรงงานไทยอาจจะเสียโอกาสจากการเลิกจ้างในบางอุตสาหกรรมที่ถดถอย แต่ถ้าหากมีทักษะนะครับก็อาจจะใช้ในอุตสาหกรรมอื่นต่อได้ โดยทางองค์กรแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ILO ก็ได้สรุปเทรนด์เกี่ยวกับทักษะและอนาคตของการทำงานจาก 5 เครื่องมือเชิงนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นการประเมินความต้องการทักษะและแนวโน้มการจ้างงาน ก็พบว่าระบบอัตโนมัติดิจิทัล และการเพิ่มขึ้นของยานยนต์ไฟฟ้ากำลังกลายเป็นแนวโน้มสำคัญ ซึ่งทักษะด้านดิจิทัล Go Green และ Soft Skill ก็กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมาก โดยแนวทางการพัฒนาและอบรม จะมีการสนับสนุนธุรกิจโดยเน้นที่ SME เพื่อเพิ่มผลิตภาพและความสามารถในการแข่งขัน โดยเรียนรู้สิทธิขั้นพื้นฐานในการทำงาน ทักษะเพื่อการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล และทักษะเพื่อความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ส่วนผู้ประกอบการนะครับ ก็จะมีการกำหนดนโยบายรับมือกับลักษณะงานที่เปลี่ยนแปลงในภาคอุตสาหกรรม และวางแผนความต้องการแรงงานในอนาคต ซึ่งดูจากข่าวนะครับ เท่าที่เขาเผยออกมา มุมมองก็ค่อนข้างจะกว้างเอามากๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change the world กับเรา NEOTECH_THAILAND.